สวัสดีทุกท่านครับ ลำโพงเสียงใน NESTPRO AX สองศูนย์ห้า จากร้านนาราลังนก นะครับลำโพงรุ่นประหยัด คุ้มค่าให้เสียงที่มีคุณภาพ นะครับตัวนี้เป็น ลำโพงเสียงนกเสียงในนะครับ เป็นเสียงกล่อมหรือว่าเสียงใน ขนาดสองคูณห้านิ้ว นะครับเป็นลำโพงเปียโซที่ถือว่าเป็นรุ่นประหยัดและมีคุณภาพคุ้มค่านะครับอีกรุ่นหนึ่งของทางร้าน นะครับทางร้านบริการติดตั้งคอนเดนเซอร์ สายพร้อมปลอกกันความชื้นไปให้เรียบร้อย นะครับอันนี้คือพร้อมใช้ได้เลยนะครับ ท่านไปถึงไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ นี่เป็นคอนเดนเซอร์ นะครับปลอกกันความชื้นนะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวสายนะครับ ซึ่งเป็นสายขนาด หกสิบ เส้นในนะครับ ถือว่านำเสียงได้ มีคุณภาพยอดเยี่ยมทีเดียวนะครับ เนี่ยเปียโซ่สองคูณห้านิ้วลำโพงเสียงในนะครับ ไปถึงติดตั้งได้ทันที พร้อมใช้งาน คุ้มค่า นะครับ ตัวนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ลำโพงเสียงใน Motorola เอส บี หนึ่งสองศูนย์ เอ็ม จากร้านนาราลังนก นะครับ ถือว่าเป็นแบรนด์คุณภาพอันดับหนึ่ง นะครับ ให้เสียงมีคุณภาพมากนะครับสำหรับตัวนี้ Motorola เอส บี หนึ่งสองศูนย์ เอ็ม นะฮะบรรจุไปในกล่อง นะฮะ สเปคถือว่าตัวนี้เป็นลำโพงเบอร์หนึ่งสำหรับ บ้านนกเลยนะครับ ตัว body นะครับเป็นลำโพงเปียโซ่นะมีสติกเกอร์ด้านหลังอย่างนี้นะครับ เป็นไซส์ขนาดสองคูณห้านิ้ว นะครับกระทัดรัดนะครับ ตอนติดตั้งเนี่ยจะวางแนวไหนก็ได้นะครับ แนวตั้งแนวนอนก็ได้ นะ ให้เสียงคุ้มค่าแน่นอนนะครับ ทางร้านนะครับมีบริการติดตั้งคอนเดนเซอร์นะครับ ปลอกกันชื้น นะแล้วก็สายไปให้เรียบร้อย ท่านไปถึงก็ติดตั้งได้ทันที สายก็เป็นสายอย่างดีนะครับ หกสิบ เส้นในถือว่านำเสียงที่มีคุณภาพสูงสุดเลยนะครับ นี่นะฮะ Motorola นะครับ เอส บี หนึ่งสองศูนย์ เอ็ม ติดตั้งสายพร้อมคอนเดนเซอร์เรียบร้อยนะครับ เป็นลำโพงขนาดสองคูณห้านิ้ว เสียงกล่อมเสียงในนะครับ คุ้มค่าแน่นอน ขอบคุณมากครับ